เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดพามาตามแนวทางนะคะ ของปู่ทุ่งฝนนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้า 81 นะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ เฮาก็มาตามต่องวดวันที่ 16 เมษายน 65 นี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาตามต่อนะคะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องก็แล้วกันนะคะเนาะ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวดังนะคะ เดี๋ยวเกดสิเซาะหามาลงให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่า ปู่จะเขียนให้ตัวใดนะคะ ดับตัวใด งวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
ครับผม <laughs> โอ้ ดอกกระเจียวกับป่นนี่ครับท่านผู้ชม
ป่นเห็ดเก็บมาแต่เจริญศิลป์
ดอกกระเจียวก็ออกแล้วเนาะแม่เนาะ
ป่นปลาก็
เห็ดทันได้มีบ่แม่ เห็ดทันได้ออกบ่
เห็ดเขาเก็บมาแต่เจริญศิลป์
โอ้ เอาครับท่านผู้ชมครับ มาฟังนำกันว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดครับงวดนี้ครับพี่น้อง ปู่
เอาแนวทางเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้
มาตามเลยนะครับ ต่องวด
จับคู่บ่ถืกเด้ จับคู่บ่เข้า
ค่ะ
แต่ว่าปู่ให้นี่ครับ 81 นี่ปู่
จับคู่บ่ถืกเด้
นี่ 81
ก็ถืกอยู่เลยค่ะ
ถืกอยู่ด้วยเหรอปู่
ถืกอยู่แต่
กลับตัวด้วย ปู่บอกค่ะ
กลับตัวเนี่ย ปู่ก็บอกว่ากลับด้วยนี่ครับ
เอาอีก
ค่ะ
ปู่ไปเน้น 9 เนาะปู่เนาะ ปู่ก็เน้นให้อยู่นี่ 8 กับ 1 นี่ครับ
เออ เลขติดมัน
นี่ครับ
เลขติดมันมากมากเลย
81 ปู่บอกกลับด้วยนะครับ
งวดก่อนเลขติดก็
ปู่
มี 3 มี 0
แต่ว่าเลขดับงวดที่ผ่านมานี่ดับบ่อยู่ที่ปู่ ดับบ่อยู่นี่ครับ
ดับไม่อยู่เลยงวดนี้
ดับไม่อยู่
บ่มีอยู่อยู่แล้ว มันคือบอก 10 นะ
ครับ ปกติเลขดับปู่นี่ ดับอยู่เนี่ยครับ
เออ อยู่อยู่
เอา
งวด
ครับ มาตามต่องวด
แบบนี้เนี่ย แบบนี้นานๆทีมันจะเป็นจังซี่ล่ะ
ครับผม
แม่นค่ะ
มันจะออกตัวกลับนี่บ่ยังบอกเคยบอกทุกฟังอยู่
ครับ
มันออกเคยออก 97 เอ้ย มันดับ 97 มันออก 79 ตัวหนึ่ง
ปู่ แต่ว่าปู่ก็บอกให้กลับนำอยู่ครับนี่ปู่ 81 เนี่ยปู่บอกกลับด้วย 81 กับ 18 นะปู่เนาะ ครับผม มาตามต่องวดนำกันครับท่านผู้ชม
วิ่ง 5 กับ 6
วันนี้วิ่ง 5 กับ 6 โอ้ ครับปู่
คู่งามเลยเลขมัน
ฝันดีป่ะพ่อ ฝันดีนะบ่ครับ
โอ้ย พ่อเนาะ จื่อความฝันบ่ได้
โอ้ ครับ โอ้ แต่ว่า
เอาแม่นดีเด้อ
เลขเด็กน้อยได้ 18 ติ 18 ครับ ตรงกับเลขปู่ ปู่ก็ให้ 81 โอ้ ครับ เอา ครับ
หนึ่ง สอง สาม
เพิ่นมาเล่นในวัดนี่บ่พ่อ
จับคู่
ครับ
จับคู่
เลขติด 1 2 3 8 บ่ปู่งวดนี่
แม่น
ครับ
3 6 8
52 บ่ได้
ค่ะ
มันดับ
ครับ ฝนก็ตกแต่เช้าคือกันบ่ปู่อยู่นี่ ตกแต่เช้าเล่นบ่ปู่
เช้าเลย
ครับผม เลขติด 1 2 3 8 เนาะปู่เนาะ มีตัวเน้นบ่ปู่ จับคู่ 62 63 68 51 53 58
มันบ่ได้เน้นนะ
เอาเน้นตัวที่ปู่มักนะครับ ปู่เน้นตัวใด แต่ว่ามันบ่แน่คืองวดที่แล้วออกตัวรองเนาะปู่เนาะ
มันบ่ทันคิดหยังเลยตอนนี้ มีแต่ว่าเฮ็ดสูตรตามสูตรมาซื่อ บ่ทันมีตัว
ค่ะ
อ่ะ ครับปู่
มันเน้นเนาะ
มันเน้นบ่ค่ะ
บ่เน้น
ถ้าเน้นโค้งสุดท้ายบ่
บ่ทันมีตัวมักเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ที่ว่ามันมาเฮ็ดมาตามสูตรนะ เอาตามสูตร
ตามสูตรเนาะค่ะ
ครับ
เลขติดบางครั้งก็มานำกันนี่
ค่ะ
มันก็มานำกันสองหลายเทื่อแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเลขวิ่งบ่เข้า ถ้าเลขวิ่งบ่เข้ามาเข้าตัวเองหมด
ครับ
แต่ว่าก็บางหนึ่งมันหลุดเนาะ เลขเก้าเนาะ
ค่ะ
วิ่งเก้าหลุด
ครับ
บ่มีมาเลย
ปู่ไปเน้นให้หลักเก้าเนาะปู่เนาะ
หลักเก้า
แต่ว่ามาตัวรองตัว 81 18 กลับนำบ่ปู่ เขียนไว้นำหน่อยครับผม
โอเค กลับนะ กลับด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ ปู่จะเน้นไว้ให้กลับนำเด้อครับท่านผู้ชม ครับ อ๋อ ปู่ดับงวดนี้ ดับคู่
คู่
<laughs> นี่งวดที่แล้วนะปู่เนาะ งวดที่แล้วดับหลุดอยู่ครับ
เออ ดับหลุด
ดับบ่อยู่
มันถ้าดับ ถ้ามันออกเลขจังซั่นมันดับบ่อยู่ดอก
ครับปู่
เลข 10 มันแม่
ครับ
โอ้ เอ้า มันก็ว่าบ่อยู่ มันก็อยู่อยู่ได้ล่ะ มันออก มันดับ 01 มันออก 10 เนาะ
ครับ
เออ มันเลข
ครับ ก็ถือว่าการ
มันก็ดับบนหลังให้เก่าล่ะมันก็มาจากของกองสลากเนาะ
ครับ ครับ
กองสลากไปบอกว่าออกผิดไหม กองสลากเขาเฮ็ดบ่เข้าท่าแล้ว
ครับ
89 โอ้ 98 98 70
ครับ
30
ก็บ่ละเนาะ
74 34
โอ้ คือตัวกลับนี่บ่ดับแม่นบ่ปู่
ฮะ
ดับ
ดับ ดับ ดับ
อ๋อ ดับคือกันอ๋อ
ดับคือกัน
ผมนึกว่าดับแต่ตัวตรง
ดับคือเก่า ดับอยู่เด้ แต่ว่าหางเทื่อนานๆ มามันหลุดมาเทื่อนึงนะ
ครับปู่
นานๆ ที แม่นว่ามันสิดับอันนั้นเด้ มัน
ครับ
ดับตรงแม่นดับเบิดเด้
ครับปู่
ดับทั้งคู่ ไปกลับนะ ดับไปกลับเลย แต่ว่านี่มันหลุดย้อนว่าไอ้ ย้อน 10 นี่ล่ะ
ครับ
บ่มี 10 มันบ่หลุดดอก
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้บ่ทันเน้นดอก
บ่เน้นบ่ปู่
บ่เน้น บ่เน้น
บ่เน้น
บ่ทันฮู้จักหยัง
ครับ
เพียงแต่ว่าเฮ็ดตัวนี้มันเฮ็ดมาตามสูตรมันซื่อ
ครับ
บ่ทันมีตัวมักนะ
ทันมีตัวมักบ่ปู่
บ่ทันมีตัวมัก
อีกจักมื้อ
ค่ะ สรุปนะคะ แนวทางของปู่ทุ่งฝนนะคะ ปู่ก็ให้มานะคะ งวดวันที่ 16 เมษา 65 นี่เนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ ปู่ก็ให้ 5 กับ 6 นะคะ เลขติดให้ 1 2 3 8 นะคะ เลขจับคู่นะคะ มี 62 63 68 51 53 58 นะคะ แล้วก็เลขดับนะคะ ดับบนล่างนะคะ 98 70 30 74 34 25 61 96 นะคะ เลขดับเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางนะคะ ของปู่ทุ่งฝนนะคะ มาตามต่องวดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็ให้ 81 นะคะ ออก 18 นะคะ แคปไปเลยนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้เอฟซีของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ